สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูรัชนีอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันวิธีทำลูกชิ้นปลากรายนะคะ ลูกชิ้นปลากรายเนื้อปลากราย 100% นะคะ แบบชนิดเด้งนะคะ อร่อย โดยไม่ต้องใช้แป้งแล้วก็สารบอแรกซ์ค่ะ ทีนี้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้วันนี้ครูใช้สูตรนะคะ เนื้อปลากรายนะคะ1 กิโลค่ะ 100% เลย 1 กิโลนะคะ เกลือนะคะ ครูใช้ 1 ช้อนชา พริกไทยนะคะ 2 ช้อนชา ถ้าคนไหนไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องใส่หรือลดปริมาณลงก็ได้นะคะ น้ำเย็น 1 ถ้วยตวงค่ะ อันนี้ ใช้น้ำเย็นนะคะ น้ำแข็ง นะคะ น้ำแข็งใส่ในน้ำ อันนี้เอาไว้น็อกนะคะ ไว้น็อกลูกชิ้นเวลาเราต้มแล้วเรา จะเปลี่ยนจากร้อนมาเป็นเย็นนะคะ เพื่อให้เขาเด้งนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนกันนะคะ ง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ละลายเกลือก่อนค่ะ ในน้ำเย็นนะคะ เราจะละลายเกลือนะคะ ให้เกลือละลายนะคะ ทีนี้พริกไทยนะคะ เราก็จะ เอาใส่ไปเลย อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆ แล้วครูจะนวดให้ดูนะคะ ปกตินะคะ ถ้าคนไหนมีเครื่องปั่น ก็ใช้เครื่องปั่นหรือจะใช้ครกนะคะ โขกเอาก็ได้ แต่วันนี้ครูสาธิตเพื่อให้ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไม่มีเครื่องปั่นก็ทำได้นะคะ โดยวิธีการนวดนะคะ ก็ทำให้ลูกชิ้นเด้งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นจะเอาอันนี้ออกก่อน ค่ะ ทีนี้ก็จะเติมน้ำเย็นนะคะ ทีละนิดนะคะ อันนี้ปลากรายนะคะ เนื้อปลากรายครูเอาออกจากตู้เย็นมาใหม่ๆ ยังมีความเย็นอยู่นะคะ เรานวดขณะที่กำลังเย็นนี้จะดีมากนะคะ เห็นว่าตอนนี้เนื้อปลากรายนะคะ ยังไม่ได้เข้ากันดี ยังเป็นก้อนๆอยู่ เพราะฉะนั้นให้นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนเหนียวนะคะ นวดจนสามารถที่เราจับดูแล้วเนื้อมันเด้งนะคะ เราจะใช้เวลานวดนานหน่อยนะคะ ถ้าคนไหนมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้ นะคะ ก็จะช่วยประหยัดเวลานะคะ แต่ถ้าคนไหนปั่นก็จะใช้พวกน้ำแข็งนะคะ เวลาปั่นก็เติมน้ำแข็งลงไป จะดีนะคะ จะช่วยให้เนื้อเด้ง แต่อันนี้ครูใช้วิธี ใช้น้ำเย็น แล้วก็เกลือก็จะทำให้เนื้อเขา เนียนขึ้นเด้งขึ้น แล้วก็ทำให้ปลาเรานั้นรสชาติดีขึ้นด้วยนะคะ เราจะนวดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลานวดนานหน่อยนะคะ ขณะที่นวดนะคะ มันก็จะเหนียวๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำนะคะ เราจะเติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดถ้วยนี้นะคะ น้ำหนึ่งถ้วยจะพอดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็นวดได้ที่แล้วค่ะ เอามือจับดูจะเด้งดึงๆเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ พอนวดได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปต้มลูกชิ้นกันค่ะ นะคะทีนี้เรามาดูขั้นตอนการต้มลูกชิ้นกันนะคะ น้ำนะคะ จะไม่เดือดมากนะคะ จะประมาณนี้นะคะ แล้วไฟกลางๆนะคะทีนี้ดูขั้นตอนการทำนะคะ ตอนนี้นะคะลูกชิ้นก็สุกแล้วค่ะ นะคะเขาสุกเขาจะฟูฟ่องขึ้นมาเลยค่ะลอยอยู่เหนือน้ำนะคะเด้งเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะน็อกลูกชิ้นนะคะ ให้มีความเด้งคงทนอยู่นะคะกรอบอร่อยนะคะ สุกแล้วนะคะทีนี้เราก็จะน็อกด้วยน้ำแข็งนะคะ ก็จะทำให้ลูกชิ้นของเราเด้งอยู่ นานอร่อยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะสุกแล้วค่ะ แล้วก็น็อกด้วยน้ำแข็งค่ะ เราก็ได้ลูกชิ้นปลากรายที่อร่อยนะคะ 100% ไม่ต้องใส่แป้งนะคะไม่ต้องใส่สารบอแรกซ์นะคะ ทีนี้เราก็นำไปทำแกงเขียวหวานนะคะหรือจะเอาไปทำลอยในน้ำขนมจีนน้ำยาก็ได้นะคะ ไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะคะ นะคะ เด้งเลยนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะเราก็ตักขึ้นนะคะเมื่อเย็นแล้วนะคะน็อกน้ำแข็งแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ทีนี้เราก็เก็บเข้าถุงเข้าตู้เย็นไว้ได้นะคะ ไว้ทานหลายๆวันได้นะคะ วิธีทำลูกชิ้นปลากราย แบบไม่ใส่แป้งไม่ใส่สารบอแรกซ์นะคะวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ